ไม่แกะเองอดกิน
อันนี้
หอยอะเหรอ
อะไรนะ ทอดมันกุ้ง
เป็นทอดหมูกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้ง
ตั๊กเนี่ยพูดชัดกว่าอีก
<laughs> ทอดมันกุ้ง
อยู่อยู่มานาน
อันนี้
พี่โน่ไว้งี้ไหมอ่ะ
ยำทะเลวุ้นเส้นนะคะ
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นทะเล
ยำวุ้นเส้นทะเล
นี่ครับ
อันนี้
โอ้ถึงแล้วเนี่ย
แกงป่าปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แกงส้ม
บัวลอยค่ะ <laughs> เราเล่น
ไม่ใช่ แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียว
แกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวที่เห็นลอยๆนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่บัวลอย
อ๋อ <laughs> นี่ไข่ปลา นี่ไข่ปลา
เนี่ยค่ะถ้วยเนี่ย ถ้วยเนี่ย
นู้นนะหอยแครง
<laughs>
ไม่ได้กินนานมากเลยนะเนี่ย
อืม
หอยแครง
กินซะถ้างั้น
แคง
โอเค อ่ะ พี่มินชิมค่ะ
ชิมนี้เหรอคะ
แขกพิเศษ อ่ะ กินเลย
แต่ channel ที่ทำพวก
อืม
ชิมนี้คนชอบดูเนาะ
ชิมก่อน
อ่ะ มีน้ำจิ้มด้วย
ดูแล้วเหมือนได้กิน
<laughs>
โอ้จากการที่เอาส้อมจิ้มลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความกรอบ
จิ้มไม่ค่อยได้ จิ้มเยี่ยม
เดี๋ยวพี่จะลองกินกับน้ำจิ้มอันนี้ดูนะคะว่าจะเป็นยังไง ต้องทำหน้าให้เหมือน
ทำหน้าแบบจริงจัง
กลิ่น กลิ่นโอเคค่ะกินได้แต่ แต่พี่ขอแนะนำอย่างนะคะร้านนี้ต้องปรับปรุงแตงกวานิดนึง
แตงกวาเป็นอะไรคะ
อาจอาจจะฝานมานานแล้วอะค่ะ
อ๋อ
มันเลยจะออกเหลืองๆเหี่ยวๆ
แห้ง
เสียงเข้าวะ
หน่อย
เสียงไม่เข้าวะเสียงเบาอะ
อย่าตะโกนนะ
อืม
พอโอเค
ไปกินดู
<laughs> อร่อยไหมคะ
เฮ้ยมาข้าวเปล่าดิ
อร่อยนะคะ
ข้าว
อารมณ์เหมือนหมูเด้งอะค่ะ
ข้าวเปล่า
หมูเด้งโอเค
ใช่ปะ
ถึงเข้าปากไว้แค่นี้ก่อน
อร่อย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 
อร่อยอร่อย
ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ปูผัดผงกะหรี่นะคะ ก็ใช้ปูม้าทำ
อันนี้น่ากินอะ
อันนี้กิน ลองกินก่อนก็แล้วกัน อันนี้ปลานึ่งมะนาวนะคะ อ่ะ กินได้เลย เห็นนะ
ก็เนี่ยเมนูเนี่ย
ขอถูกเขาไม่เป็นไปไม่ได้หรอก
ของไม่
อันนี้
อะไรนะ
เออ
อะไรนะ
ถูกใจหาเลย
ทอดมัน
ทอดมันกุ้ง
ใช้ได้
ทอดมันกุ้ง
ร้อยแปดสิบไม่ใช่หรอป้า
จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยดู
ไม่รู้เลย
ไม่ใช่หรอก
อี
ว่าอร่อยร้านก่อนในร้านกรุงเทพปะ
ไม่ถูก ปูผัดกุ้ง
เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอก
ถูกไป
ถูกไปดิ
มากกว่านั้นอันนั้นเออน่าจะใช่เขาจะดูเนื้อปูหรือตัวปู
ชอบร้านนมมากกว่านะแต่อันนี้ได้รสกลิ่นปูมากกว่า
มีสองราคา
อืม
เยอะ เด็กกำลัง
ปูหรือกุ้ง
เนี่ย อันเนี้ย
อืม
ทอดมันกุ้งอ่ะอ่ะกุ้ง
เอามา มาแล้วลูกทอด
หมายสั่งลูกกินไหม
อ่ะ
อ่าอยากกิน
เอาไปไว้ตรงนั้นใกล้ๆไปเลย
ถูกปะ
อยากกินปลาอินทรี
มีใบซีซูมด้วยนะคะ
รสโอเคเลย
เราเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง
ซูมพี่ตักตอนพี่ตักชิม มาชิมอันนี้
ไม่น่าเลย เหลืออะไร เหนียวด้วย
ปูผัดผงกะหรี่เนาะ
ป้าค่ะว่า
แล้ว
ลองชิมมาป้า
อืม
อร่อยปะ
เค็ม
เค็ม
แม่ครัวอยู่ตรงนี้นี่กระโดดถีบ
สวัสดีค่ะ ก็ได้กลับมาเจอกันกับตั๊กกันอีกแล้วนะคะ ก็ขอโทษทีด้วยที่ตั้งแต่ตอนต้นคลิปไม่ได้สวัสดีไปนะคะ ตอนนี้ตั๊กก็ได้อยู่ที่ระยองกันแล้วนะ เอ่อ ก็อย่างที่โชว์ไปที่โตต้นคลิปนะคะ ตั๊ก เอ่อ แล้วก็ครอบครัวพี่ไม้เนี่ยได้ไปกิน เอ่อ ที่ร้านอาหารร้านหนึ่งนะคะ ร้านจำอะไรปออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอ่อ แกงอะไรสักอย่างนะคะ แกงอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวตั๊กจะเขียนชื่อไว้ให้ตรง เอ่อ หัวข้อแล้วก็ตัว description box ข้างล่างนะคะ ตั๊กจะไม่ได้ ตั๊กจะบอกว่าเป็นร้านอาหารที่อร่อยที่หนึ่งนะคะ อร่อยทุกอย่างในสองวันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างที่กินนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากกว่าในกรุงเทพเยอะเลยนะคะ คือแล้วก็ถูกด้วย คือแบบกรุงเทพนี่แพงไม่อร่อย แต่ที่ระยองนะคะ แบบออกนอกชานเมืองกรุงเทพมาเนี่ย ทุกอย่างคงจะอร่อยแล้วแหละ เออ แล้ว เอ่อ อร่อยมากๆนะคะ ตั๊กจะบอกว่าร้านนี้ติดหวานไปหน่อยนะ แต่ว่าทุกอย่างโอเคอร่อยนะคะ ราคาทั้งหมดที่กินไปนะคะ ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสิบ บาท เออ ก็คือราคาเหมาะสมนะคะ กินกันหกคนก็โอเคอยู่นะ เออ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอโทษทีค่ะ ที่แบบว่าอัปโหลดช้าไปหน่อยเพราะว่าเน็ตไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้คิดว่าก็มีแล้วแหละ ก็จะอัปโหลดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ก็ทั้งหมดมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้ช่องของตักด้วย แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนชอบนะ มี เอ่อ vlog นะคะ ทุกๆวันนะคะ ตอนที่ เอ่อ ระหว่างที่ตักอยู่เมืองไทยนะ เอ่อ แต่ก็จะไม่มีวิดีโอพวก beauty อะไรอย่างนี้มากก่อนนะ เอ่อ ก็ไว้มีแค่นี้นะคะ ค่อยเจอกันค่ะ บ๊ายบาย